สวัสดีครับ
ครับ
กลุ่มของพวกผมวันนี้นะครับ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนในพื้นที่ละแวกซอยกาญจนวนิช23 ถึงซอยกาญจนวนิช27 เกี่ยวกับปัญหาจราจรของคนในพื้นที่นะครับ ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาการจราจรที่ติดขัดและก็เกิดอุบัติเหตุตามซอกตามซอยนะครับ
สาเหตุเบื้องต้นของปัญหานะครับ เกิดจากการที่ผู้คนในละแวกนี้ขับรถสัญจรด้วยความเร็ว และประมาทเลินเล่อ และอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุคือถนนละแวกนี้เชื่อมต่อและ เข้าออกกันได้เกือบทุกซอย และอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจทำให้เกิดปัญหานี้คือ มีตึกแถวและมีห้องพักนักศึกษาจำนวนมาก ซึ่งอาจจะไม่เห็นผู้สัญจรที่ขับขี่สวนทางกัน และถนนในระยะใกล้ไกลได้ครับ
สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะมาขอสัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างซอยกาญจนาวานิช23ถึงซอยกาญจนาวานิช27ครับ
ครับผม
ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของหอพิจิตรสุวรรณ5นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนรเชษฐ์ขุนทองเพชรนะครับก็
ครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อพี่ไอซ์ผมก็เป็นธุรการอยู่ประจำหอพักปีชั้น5ครับผม
ครับ
ครับ
โอเคครับคืออยากจะทราบว่าแถวนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ ปัญหาผมเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็อย่างแรกอันดับแรกคือหนึ่งเรื่องการจราจร
โอเค
ครับก็ตรงนี้ก็คือหลักๆก็คือเรื่องสี่แยกเนี่ยครับ ในบริเวณนี้เลยเนาะเพราะว่าก็คือรถจะขับเร็ว
ใช่
ครับผมก็คือ หลักๆก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจาก นักศึกษา
ครับ
กับรถรถที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นไรเดอร์
มัน อ๋อโอเค
นะ เพราะว่าเนื่องจากการใช้ความเร็วเนาะนะครับผมแล้วก็
เยอะเยอะใช่ใช่
คือพอเหมือนกับว่าพอถึงแยกเนี่ย คนที่มาทางรองอ่ะเขาจะ ไม่ค่อยหยุดรถ
ไม่ค่อยเยอะ
พอไม่ได้ดูอะไรให้เรียบร้อยคือออกมาปุ๊บก็จะชนกัน
ใช่
คนทางหลักก็จะมาเร็ว
โอเค
บางทีก็ชนกับรถยนต์บ้างชนกับมอเตอร์ไซค์บ้างแต่ที่มากสุดคือมอเตอร์ไซค์
รถยนต์บ้าง ใช่ ใช่ครับ
ครับ
โอเคแล้วพอจะทราบไหมครับว่าปัญหาหลักๆไม่ใช่สาเหตุหลักๆมาจากอะไร
หลักๆคือปัญหาจากการจราจรนี่คือหนึ่งความประมาท
โอเค
หลักๆเลยความประมาทแล้วก็ใช้ความเร็วมากผมแล้วก็เรื่องกฎจราจรด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราดูตรงที่เส้นอะบนถนนนะครับผม
มันจะมีเส้นอยู่
มันจะมีเส้นขาวกั้นนั่นคือสัญลักษณ์ว่าคนที่มาเส้นนั้นต้องหยุดต่อให้ไม่มีรถต้องหยุดก่อนดูก่อนซ้ายขวาโอเครอบ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหยุดกัน
ส่วนใหญ่ก็คือแบบวึบไปเลย <laughs> มันก็จะเกิดจะเอ๋พอดี
โอเค เรียบร้อยเลยโอเค
หนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่ความเร็ว
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับ
นะครับผมครับผมครับครับผมครับ
ครับก็อีกหนึ่งคนนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็ป้าพรนะครับ เป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับผมแล้วก็คาดว่าอาจจะได้รับ รู้ปัญหาหรือว่าสาเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนี้นะครับ ผมก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับปัญหา ป้าคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือว่าละแวกนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับที่คิดว่าเป็นปัญหาหลักๆอะไรบ้าง
ปัญหาหลักๆก็ รถติด ไม่ รักษากฎจราจร นึกจะขี่ก็ขี่ไปต่างคนก็ต่างขี่มันก็ชนกันแต่ที่ได้แต่หยุดแล้วต้องก่อนให้เพื่อนไปก่อนผ่านก่อน ก็ไม่หยุดไปเลย
อยากคิดว่า ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีสาเหตุหรือว่า สาเหตุมาจากอะไร
เหตุมาจากไม่มีไฟแดงไม่มีกระจก ต่างคนก็ต่าง ไปกันเลยเลยไม่มีกระจก ถ้าเขามาติดกระจกให้ก็ ยังชั่วหน่อย
แล้วอยากทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนในละแวกนี้ด้วย ว่ามีอะไรบ้าง
มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก
จราจร
แต่ว่าจราจรติดขัดแค่นั้นเอง คนลักเล็กขโมยน้อยนี่ไม่มี แต่เด็กเด็กซอยนี้ไม่มีอะไรเลยอยู่กันปลอดภัยเด็กๆอยู่ก็สบาย
ก็ ก็ขอขอบคุณป้าพรนะครับผมที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
วิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยวิธีการแก้ปัญหานี้ อาจจะต้องมีการติดกระจกโค้งจราจรนะครับ แล้วก็ลูกระนาดชะลอความเร็วรถเพื่อชะลอความเร็วรถไม่ให้ มีความเร็วเกินที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ไป
สวัสดีครับ กลุ่มของพวกผมวันนี้นะครับ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนในพื้นที่ละแวกซอยกาญจนวนิช 23 ถึงซอยกาญจนวนิช 27 เกี่ยวกับปัญหาของ ปัญหาจราจรของคนในพื้นที่นะครับ ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาการจราจรที่ติดขัดและก็เกิดอุบัติเหตุตามซอกตามซอยนะครับ
นะครับ สาเหตุเบื้องต้นของปัญหานะครับ เกิดจากการที่ผู้คนในละแวกนี้ขับรถสัญจรด้วยความเร็ว และประมาทเลินเล่อ และอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุคือถนนละแวกนี้เชื่อมต่อและ เข้าออกกันได้เกือบทุกซอย และอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจทำให้เกิดปัญหานี้คือ มีตึกแถวและมีห้องพักนักศึกษาจำนวนมาก ซึ่งอาจจะไม่เห็นผู้สัญจรที่ขับขี่สวนทางกัน และถนนในระยะใกล้ไกลได้ครับ
วิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยวิธีการแก้ปัญหานี้ อาจจะต้องมีการติดกระจกโค้งจราจรนะครับ แล้วก็ลูกระนาดชะลอความเร็วรถเพื่อชะลอความเร็วรถไม่ให้ มีความเร็วเกินที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะมาขอสัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างซอยกาญจนวานิช23ถึงซอยกาญจนวานิช27ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าหอพิจิตรสุวรรณ5นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนรเชษฐ์ขุนทองเพชรนะครับก็
ครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อพี่ไอซ์ผมก็เป็นผู้การอยู่เป็นของหอพักพิจิตร5ครับผม
ครับ
ก็
โอเคครับคืออยากจะทราบว่าแถวนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ ปัญหาผมเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็อย่างแรกอันดับแรกคือหนึ่งเรื่องการจราจร
โอเค
ครับก็ตรงนี้ก็คือหลักๆก็คือแยกเนี่ยครับ ในบริเวณนี้เลยเนาะเพราะว่าก็คือรถจะขับเร็ว
ใช่
ครับผมก็คือ
ครับ
หลักๆก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับผมจาก นักศึกษา
ครับ
กับรถที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นไรเดอร์
อ๋อ
บางทีเพราะว่าเนื่องจากการใช้ความเร็วเนาะนะครับผมแล้วก็
โอเค เยอะเยอะใช่ใช่
คือพอเหมือนกับว่าพอถึงแยกเนี่ย คนที่มาทางรองอ่ะเขาจะ ไม่ค่อยหยุดรถ
ไม่ค่อยเยอะ
พอไม่ได้ดูอะไรให้เรียบร้อยก็คือออกมาปุ๊บก็จะชนกันเพราะทางหลักก็จะมาเร็ว
ใช่ โอเค
บางทีก็ชนกับรถยนต์บ้างชนกับมอเตอร์ไซค์บ้างแต่ที่มากสุดคือมอเตอร์ไซค์
รถยนต์บ้างใช่ ใช่ครับ
ครับ
โอเคแล้วพอจะทราบไหมครับว่าปัญหาหลักๆหน่วยศึกษาหลักๆมาจากอะไร
หลักๆคือปัญหาจากการจราจรนี่คือหนึ่งความประมาท
โอเค
หลักๆเลยความประมาทแล้วก็ใช้ความเร็วมาก
ครับ
ผมแล้วก็เรื่องกฎจราจรด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราดูตรงที่เส้นอะบนถนนนะครับผม
มันจะมีเส้นอยู่
มันจะมีเส้นขาวกั้นนั่นคือสัญลักษณ์ว่าคนที่มาเส้นนั้นต้องหยุดต่อให้ไม่มีรถต้องหยุดก่อนดูก่อนซ้ายขวาโอเครอบ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหยุดกัน
ส่วนใหญ่ก็คือแบบวึบไปเลย
โอเค
<laughs> มันก็จะเกิดจะเอ๋กันพอดี
เรียบร้อยเลยโอเค
หนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่ความเร็ว
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับผม
ได้ครับผมครับผมครับ ครับผม
ครับก็อีกหนึ่งคนนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็ป้าพรนะครับ เป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ ผมแล้วก็คาดว่าอาจจะได้รับ รู้ปัญหาหรือว่าสาเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนี้นะครับ ผมก็ สวัสดีครับป้าพรนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผมปัญหา ป้าคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือว่าละแวกนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับที่คิดว่าเป็นปัญหาหลักๆอะไรบ้าง
ปัญหาหลักๆก็ รถติด ไม่ รักษากฎจราจร นึกจะขี่ก็ขี่ไปต่างคนก็ต่างขี่มันก็ชนกันแทนที่น่าจะหยุด stop ก่อนให้เพื่อนไปก่อนผ่านก่อน เขาไม่หยุดไปเลย
ครับแล้วคิดว่า ปัญหาแบบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมีสาเหตุหรือว่า สาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุมาจากไม่มีไฟแดงไม่มีกระจก ต่างคนก็ต่าง
เอ่อ
ไปกันเลยเลยไม่มีกระจก ถ้าเขามาติดกระจกให้ก็ ยังชั่วหน่อย
แล้วอยากทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนในละแวกนี้ด้วย ว่ามีอะไรบ้าง
มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก
อาจจะเป็นจราจรติดขัดหรือว่าอะไร
จราจรติดขัดแค่นั้นเอง คนลักเล็กขโมยน้อยนี่ไม่มี แต่ในซอยนี้ไม่มีอะไรเลย อยู่กันปลอดภัยเด็กๆอยู่ก็สบาย
ผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณป้าพรนะครับผมที่มาให้สัมภาษณ์ใน